อยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้เจอ เหมือนว่าเราฉันไกลห่าง บ้านที่มีก็ดูเหมือนห้องว่างก็เพราะเราห่างไกลกันแต่ในวันที่โลกต้องเยียวยา อาจจะมีระยะหลายสัปดาห์ เราได้กลับมาเจอกันที่บ้าน เราได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน เราต่างคนต่างทำงานเพื่อบ้าน และเราจะกลับมาเจอกันสักวันที่กักตุนไว้คือความหวัง จะไม่กักกันเราแบ่งปันเราจะถอดหน้ากากเข้าหากัน เราจะจับมือเดินไปด้วยกันได้เหมือนเดิม
วันนี้เสนอตอนเจาะเลือด Delivery
เสร็จหรือยังพ่อ อ้อยอิงจัง ไปโรงพยาบาลป่านนี้ มีหวังแม่ต้องรอคิวนานแน่ๆ แม่ยิ่งกลัวโควิดอยู่ แถมเจาะเลือด แม่ก็ต้องอดอาหารด้วยนะเนี่ย หิวหนักมาก
ออกตั้งแต่ตี 5ตาพ่อยังไม่เปิดเลยแม่ แต่ท้องแม่เนี่ยเปิดทำการแล้วเหรอจ๊ะ
ก็แม่หิวง่ายนี่พ่อ รีบเลย อย่าให้แม่ต้องโมโหหิว
แม่เบื่อไหมเนี่ยไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐแต่ละครั้งต้องรีบไปตั้งแต่ตี 4ตี 5เนี่ย
เบื่อมากพ่อ
แล้วเบื่อหรือเปล่าแม่ที่ต้องไปแออัดรอคิวกันที่โรงพยาบาล
เบื่อมากพ่อ
แล้วเบื่อไหมอ่ะที่ต้องไปกับพ่อเนี่ย
เบื่อมากพ่อ
อะไรนะเบื่อไปกับพ่อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แม่ตอบเพลินไปหน่อย ใครจะเบื่อพ่อล่ะ แม่แค่เบื่อไปโรงพยาบาล ต้องออกตั้งแต่ไก่โห่ ต้องรอนาน เนี่ยยังดีนะที่ยังไม่แก่และยังพอไหว ฮ่า นึกภาพตอนที่ตัวเองแก่นี่เราจะทำยังไงเนี่ย
อย่าคิดแม่อย่าคิดพ่อยังไม่กล้าคิดเลยเนี่ยน่าจะน่ากลัวมากอ่ะเฮ้ย
แกล้งแม่อีกแล้วนะ
<laughs> หยอกจ้ะแม่รักหลอกจึงหยอกเล่นที่ถามเนี่ย จะบอกว่าให้แม่ทนอีกหน่อยนะ ปัญหาเนี้ยกำลังจะแก้ไขแล้ว
แก้ยังไงพ่อ
ก็เร็วๆเนี้ยจะเริ่มมีโมเดลแรกของไทยที่ให้บริการเจาะเลือด Delivery คนไข้อยู่กับที่มีพยาบาลไปจัดการให้ถึงบ้าน แม่ยังใช้บริการไม่ได้นะจ๊ะ เฟสแรกเนี่ยเขาเริ่มที่ผู้ป่วยติดเตียงก่อน
ทำไมต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงก่อนล่ะพ่อ
ก็เพื่อลดจำนวนคนที่ไปโรงพยาบาลไงล่ะจ๊ะแม่ ไม่ต้องลำบากหอบหิ้วกันไป กว่าผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งคนจะถึงโรงพยาบาลได้เนี่ย มันก็ทุลักทุเลนะ บางคนต้องจ้างรถ และผู้ป่วยติดเตียงเดินทางเองก็ไม่ได้ใช่ไหม ต้องมีญาติมาด้วยอีกเพียบ ไหนจะใช้เวรเปลใช้เจ้าหน้าที่ แถมต้องหาที่จอดรถกันให้วุ่นวายอีก เป็นการสร้างความหนาแน่นให้โรงพยาบาล ยิ่งมีโรคโควิดด้วย ยิ่งควรลดการอยู่ร่วมกันกับคนเยอะๆ
จริงด้วย ผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งคนใช้คนเกี่ยวข้องจำนวนมากจริงๆนะ
และถ้าเจ้าหน้าที่ไปเจาะเลือดให้ถึงบ้านก็ไม่ต้องเหนื่อยหอบหิ้วกันให้วุ่นวาย แล้วพอผู้ป่วยลดลง เจ้าหน้าที่ก็สามารถดูแลผู้ป่วยทุกคนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ และเฟสต่อไปก็จะขยายไปเรื่อยๆ เช่นไปเจาะเลือดให้ผู้สูงอายุถึงบ้าน คือที่เราเห็นผู้ป่วยไปออกันเยอะๆที่โรงพยาบาล ส่วนใหญ่ก็ไปรอเจาะเลือดนี่แหละแม่ ทีนี้ผู้สูงอายุก็สบายเลย แม่ก็รอเฟสนี้ก็แล้วกันนะ
ดีดีดีเออแต่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พ่อบอกว่าเฟสนี้คือเจาะเลือดผู้สูงอายุแม่ยังไม่ใช่นะ
เออจริงด้วยเนาะแม่ยังสาวนี่นาพ่อลืมไปอ่ะ
พ่อเนี่ยระวังตัวไว้ให้ดีจะโดนไม่ใช่น้อย นี่ว่าแต่บริการถึงบ้านแบบนี้ต้องเสียเงินเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเลยจ้ะแม่ เราไม่ต้องจ่ายเงินแม้แต่บาทเดียว โดยจะเริ่มนำร่องที่แรกคือโรงพยาบาลวชิรพยาบาลจ้ะ
ฟรีเหรอ งั้นเลี้ยวรถกลับบ้านเลยพ่อเร็ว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 นี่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 อยู่เทิร์นตรงนี้ตรงนี้
เอ้าทำไมอะแม่
แม่จะรออีกไม่กี่ปีแม่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วจะได้ตรวจฟรีไง
โถแม่ ไปตรวจตามเดิมเถอะนะ เพราะถ้าเกิดป่วยเป็นอะไรร้ายแรงขึ้นมาเนี่ย แม่จะไม่ได้อยู่จนได้เป็นผู้สูงอายุนะจ๊ะ สิทธิ์เนี่ยแม่ก็จะอดเลยนะ
จริงด้วยแม่ต้องดูแลสุขภาพจนถึงวันได้เป็นผู้สูงอายุสิทธิ์ฟรีนี้ก็จะเป็นของแม่ ของฟรีๆแบบนี้แม่ไม่มีทางพลาด ไปพ่อไปเร็วซิ่งเลยนี่เดี๋ยวคนเยอะยิ่งเสี่ยงโควิดอยู่เดี๋ยวแม่จะไม่ปลอดภัยจะเสี่ยงต่อการได้เป็นผู้สูงอายุ อยู่เทิร์นตรงนี้เลย
อืม ก่อนไปเจาะเลือด น่าจะไปตรวจไบโพล่าก่อนดีกว่ามั้ง อารมณ์สองขั้วมั่วไปหมดแล้ว
บ่นอะไรพ่อ
<laughs> เปล่าจ้ะแม่ ยูเทิร์นไปโรงพยาบาลต่อแล้วจ้า
อยู่รอดอย่างไรให้มีความสุขในยุคโควิด -19 โปรดติดตามละครชุด ครอบครัวรู้คิดพิชิตโควิด -19 ได้ในตอนหน้านะครับ